สวัสดีครับคุณหลอดเชียงคำ
ครับสวัสดีครับ
ครับนี่วันนี้เรามาถึง
โอ้ มาถึงพอดีครับมาถึงพอดี ครับ
ที่หมู่บ้านยูทูบเบอร์ในตำนานเราเนาะนะ
ถือว่าเป็นตำนานแล้วล่ะตอนนี้นะ
เดี๋ยวก๊อกก๊อกนิวจะไปเซอร์ไพรส์ <laughs> ยูทูบเบอร์อยู่ตรงนี้ก่อน
ใครมั่ง
<laughs> ไม่รู้ใครเซอร์ไพรส์ใคร นี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ <laughs> บอกว่าบอกว่าใครจะเซอร์ไพรส์ใคร <laughs> ครับสวัสดีครับสวัสดี
จะสบายใจ มา
เมื่อคืนพี่
ครับ
นะคะ
ก๊อกก๊อกนิวอ่าเลี้ยงแอดขอนไม้
ก๊อกก๊อกนิวก๊อกก๊อกนิวมาแล้ว
มาแล้วนะ
ใช่ไหม
โอ้
คะ
วันนี้ก็เลี้ยงก๊อกก๊อก
ครับ
มารวมตัว
นิวนะคะ
ครับผม
กันนะคะ
เชิญ
ครับ
เอฟซีจ๋านะคะมารวม
ค่ะเชิญค่ะนะคะ
มาถึงมาถึงที่นี่กี่โมงเมื่อคืนเนี่ยครับ
ตัวกันตรงนี้นะคะ
ตีหนึ่ง
สนุกสนาน
ตีหนึ่ง
ค่ะค่ะแล้วตีหนึ่งไม่ได้หลับ
กำลังบน
โอ้ครับ
กำลังบ่นหาพอดีเลยไม่ได้ขอบคุณเมื่อคืน
ลืมขอบคุณว่าซ่านแล้ว
เออลืมขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
ว่ารีบขึ้นรถเลยนะ
ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณมากขอบคุณ
มามารวม
ไม่เป็นไรครับ
มากครับ
กันหน่อยมารวมกันหน่อยมามา
นี่ครับโอ้โห
เอามารถคันไหน
ก็
กำลังกิน
ก็
รถคันแดง
ข้าวเลย
จ๋า
เหรอ
นี่กำลังเตรียมเตรียมไง
ครับมากับครูหลอดเสียงคำครับ
เตรียมก็
อ๋อคุณหลอด
อะไร
อ่า
อ๋อครับ
ครับโอ้โหอาหารน่ากินมากดูดูดู
ค่ะ น้องเอฟ ซีสนุกสนานนะคะกำลังเตรียมข้าวเที่ยงนะคะ
ครับ
อะไรครับนี่มี
แหนม
เอาถ่าย
แหนม
เนือง
โอ้แหนม
เนือง
เออพี่จะขึ้น
เนือง
ครับ
ไว้
แกงหวายนะคะป่น
ค่ะพี่ก็ก๊อก
นี่ นะ
อันนั้นแม่
ค่ะ
ในเสื้อใหม่นี่ไม่ยอมไปเก็บสักที
ต้องป้าทบ้านสวัสดีค่ะก็คุณสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นี่นะคะพี่ก็ก๊อกมาเยี่ยมเนี่ยค่ะรวมกลุ่มมา
คุณแดง เจ้าของหมู่บ้าน
นะคะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับโอ้โหให้เกียรติกันเกินไปเนาะ
<laughs> เจ้าของหมู่บ้านยูทูบเบอร์ในตำนานครับ
ใจดีที่สุดเลยเจ้าของหมู่บ้านนี้นะคะพี่แดงค่ะ
ครับ ครับ
นี่นะครับมาให้กำลังใจแล้วไปดูอาหารสำหรับมื้อ
นี่พี่แดง
ครับ
นี้นะ
ใช่มื้อเที่ยงนะคะ
อันนี้อาหารเที่ยงเหรอครับ
อบอุ่นอบอุ่นใช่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 อบอุ่น
อาหารเช้าเรียบร้อยไปแล้ว
ค่ะมาจากมุกดาหาร
โอ้มาจากมุกดาหาร
ต้องรีบมานั่งนะโน่นน่ะฝูงบินต่ำมันมาแล้วอ่ะ
อันนี้มาจากมุกดาหารเลย
เอากินเลยค่ะกิน
ใช่ใช่
ค่ะ
เลยค่ะใครใครเสร็จก่อนกินก่อนเลยค่ะ
กินก่อนกินก่อน
นี่คือศูนย์รวมพี่น้องมาจากต่างที่ต่างถิ่นจริงๆนะเนาะพี่ก๊อกก๊อกเนาะ
ครับ ก็
ค่ะ
พี่หอมมาไม่รู้ตั้งกี่รอบแล้วผมก็เพิ่งได้ขึ้นมานี่แหละ
นี่นะคะนะคะ
เห็นเมื่อคืนอบอุ่นมากเลย
เนี่ย ใช
ครับผม
ที่ต้อนรับ่แอดขอนไม้น่ะ
ครับ พอดีว่าแม่น้อยครับแม่น้อยโทรหา
โทรหาใช่
ใช่ไหม
ครับไปบอกว่าขอนไม้มานั่งรอนานแล้ว
ไหม
อื
เออไม่รู้ได้กินข้าวหรือเปล่ายุงกัดละมั้งอะไรอย่างเงี้ย
ม เออนั่นน่ะ
ครับแล้วคราวนี้ผมก็เลยไปส่องช่องย่าไลฟ์สดอยู่
หมุนติ้วติ้ว
ครับก็หมุนติ้วติ้ว แล้วผมก็เลยไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนแต่ว่าน่าจะยังไม่ถึงกาฬสินธุ์
เป็นเขาเรียกอะไรแหนมเนือง
ใช่
ผมก็เลยคิดว่าน่าจะนานกว่าจะถึง
ได้แก่
ตอนที่หมุนติ้วติ้ว
นี่นะคะเนาะพี่ก๊อกก๊อก
อ่า
นั้นอยู่อยู่
นะคะยินดี
ห่อ
อ่าอยู่
ต้อนรับ
ผัก
อะไร
ช่องก๊อก
ห่อ
นะ
ก๊อกนิ
นี่
ครับ
อยู่
ใส่นี่แล้วก็เนี่ย
วค่ะเนาะ
เพชรบูรณ์อยู่เพชรบูรณ์
อ๋อครับคราวนี้ผมก็เลย
ผมนึกว่านี้ด้วย
ตัดสินใจมาเล่นกับขอนไม้
ไม่อันนี้กินกับข้าวเหนียวไอ้นี่
ครับมาอยู่เป็นเพื่อนครับถ้าเกิดย่ามาไม่ถึงหรือว่าอะไรยังไงผมก็จะรับไปนอนที่บ้านผมก็คิดแบบนั้นครับ
น้องกอน้องกอไปบอกว่าตอน
แล้วเช้าก็จะพามา
เดี๋ยวแอดกำลังขึ้นใหม่นะคะเนาะ
นี้อ๋อสาวอุบลบอกแม่หนูไม่ห่วงอะไรหรอกห่วงยุงที่มากัดขอนไม้มันเมา มัน
<laughs>
มันกินเลือดแล้วมันไปเมานอนกองนั้น
อืม
อ่า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้อง
บรรยากาศก็อบอุ่นเหมือนเดิมนะครับพี่เนาะถึงคนน้อยแต่ก็อบอุ่นเนาะ
ไม้ Channel นะครับ
มากมากเลยค่ะพี่นะคะความอบอุ่นของเราฮะ
ใช่ครับ อันนี้ผมเองก็ น่าจะมาที่กกอกครั้งสุดท้าย
ก็จะไปโน่นเลย
นะครับผมก็คือจะมาลาองค์ปู่ที่กกอกครั้งสุดท้ายวันนี้
กุดเลียกาว ใช่ไหมเพราะว่าตอนเย็นจะรำกันวันนั้นนะ
อ๋อครับต่อไปก็คงนู่นแหละไปที่วังเยี่ยมกัน
กุดเลียคำ กุดเลียคำวังสองพญานะคะสวัสดีค่ะ
ครับ อันนี้ครูหลอดเสียงคำนะครับ
ค่ะคุณหลอดนะคะสวัสดีค่ะคุณหลอดนะคะ นี่ช่องจันหอมชาแนลเด้
นี่ครับครูหลอดเสียง
อนะ
อ๋อยินดีรู้จักครับ
คำ
ค่ะยินดี
สวัสดีครับ
อันนี้แนะนำให้รู้จักเลยครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
เป็นยูทูบเบอร์ด้วยกันกับผมนี่แหละมาที่
ใคร ช่อง
รุ่นแรกๆเลย
กกอกวันเดียวกัน
อ๋อ
แต่ว่าห่างหายไปช่วงหนึ่งครับ
เหมือนกอเลยชอบห่างห่าง
ช่องอะไรอ่ะ
ครับ ครู
เหมือน
ผู้หลอด
หลอดเสียงคำ
แฝดเลยนะเหมือนแฝดเลย
คุณแดงก็น่าจะจำได้
ผู้หลอดเสียงคำครับจำได้ไหม
ครับ
อ๋อคุณหลอดเสียงคำนะ
อืม
ครับผู้หลอดเสียง
คะ
มาพร้อมผม
คำขย้ำข่าว
มาทำยูทูบเบอร์ด้วยกันที่นี่
อ๋อมาวันที่เขาเกตที่นี่ที่หมอปลามานั่นปะที่หมอปลามา
ผมมาวันที่สิบสองกันยาเนาะพี่เนาะ
มา เออกันยา
ปีหกสาม
เคยได้ยินน่ะ
แต่
ครับ
ครับครับมา
ก็แต่ก่อนคนคิดว่าคนนี้แหละก๊อกก๊อกครับ
เออเขาคิดว่ามันคล้ายกันมากเลยเนาะ
เพราะว่าเพราะว่าเขาจะออกหน้ากล้องผมตลอด
อันนี้ก็พี่เนาะนี่น้อง
มี
อ๋อ
ครับ
ทั้งเก้า
เออเคยเห็น
ครับ
ครับ
พันท่านนะคะสองหมื่น
ค่ะยินดีที่รู้จัก
ก็
ไลค์
ก็มา
นะคะ
ฝากช่องด้วยนะครับ
ทำ
ครูหลอดเสียงครูหลอดอะไรนะ
ช่วง ครับช่วงช่วงแรก
เสียงคำครับ
ครูหลอดเสียงคำนะคะ
เที่ยงค่ะพี่น้อง
ๆครับช่วงแรกๆผม
เนาะ
พอดีก็อ่าเอา
มา ผมยังทำเป็นเรื่องเป็นราวเลยไอ้ปริศนาชมพู่ทำเป็นเพลงเลย
เนี่ยหมูนะคะมาฝากนะคะ แล้วก็เอา
อ๋อเหรอ
เพลงปริศนา
เนี่ยค่ะ
เพลงอะนะ
ชมพู่ ครับ
เดี๋ยวขอสักเพลงได้ไหม
หมูยอนะคะมา
ได้
กินข้าวแล้ว
ฝาก
ครับ
สักเพลงแล้วเราจะ
สองเพลงสามเพลงก็ได้
เจ้าแม่โสระพี
นี่ค่ะอันนี้นี่แล้วก็นัก
ครับ
นี่
เต้นใส่กระโปรงเกงแล้วค่ะ
อ๋อเหรอเครื่องเนาะ
หางเครื่อง
แล้วก็
เจ้าแม่โสระพีคู่บารมีลุงพล
ป่นปลานะคะอาหารอีสานค่ะพี่น้องเอฟ
ตอนนั้นก็มาทำ
ซี
อ
ทำเป็นเพืลง
ม
พอดีอ่าก็ก๊อกนิวนะคะ
นะครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าก็ก๊อกนิวแล้วก็อะไรนะ
ครูหลอดเสียงคำ
ผู้หลอดเสียงคำครับ
คุณหลอดนะคะอ่
ขยำ
อันนี้ใส่เสื้อเจ้าปู่นะครับ
า แวะมา
อ๋อนี่ไงเจ้า
เนี่ย
นั่นก็
ปู่
เสื้อเจ้าปู่นะครับสวยมากถ้าใครสนใจก็สั่งได้ที่เจ้าปู่ชาแนล
สวยสวย
อ๋อใช่ใช่ใช่
ตัวเท่าไหร่คะ
อันนี้เหรอครับ
ตัวเท่าไหร่
สี่ร้อยกว่าบาทผมสั่งทั้งสองสีเลยมีสีดำแล้วก็สีน้ำตาล
อ๋อสวยสวยเป็นโปโลนะเป็นโปโล
นะครับ ครับครับนี่ดูด้านหลังครับ
อ๋อดูอ๋อเจ้าปู่ Channel ทำไมเจ้าปู่มีอะไรนะรูปอะไรเนี่ย
กำปั้นมั้ง ครับผมสั่งสั่งสองตัวครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านก่อน อ่านก่อนอ่านก่อน
มันบ่งบอกถึงผู้ยิ่งใหญ่นะเนี่ยเนาะ
อ่า
ครับ
กูเพื่อเอ่อเพื่อความถูก
ใส่กำปั้น
วันนี้คือวันพักผ่อน
ต้องนะคะอ๋อเพื่อ
ครับ
นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้อ่า
ความถูกต้องนะคะเสื้อของเจ้าปู่นะคะ
แอดผ่อนไม้จะลง
สั่งซื้อได้เลยนะครับที่ช่องเจ้าปู่ชาแนลครับ
ตัวปู่ค่ะ
ก็ก็กล้องนี้
ส่งเร็วด้วยนะครับสั่งสั่งสองวัน
อยู่ข้าง
ฮะ
ถึง
พูดแล้วก็ลงมือกัน
อาลงมือกันเลยครับนี่ครับ
ลงมือกันนะคะเราขยับมาเราอยู่
ครับ
เพราะว่า
กันเยอะนะคะวันนี้เราอยู่กันเยอะมากนะคะ
ลงมือลงมือ ใช
นี่ครับ
่
จัดซะสวยขนาดนี้ไม่น่ากินเลย
พี่กู้เอ้ยพี่อุ้มวันนี้เราอยู่กันเยอะ
โอ้
อ่ามีไหนแล้วนะคะ
จับอย่างนี้ไม่น่ากิน
กินปลา
ค่ะ
นี่ดูบรรยากาศยูทูบเบอร์ที่สวน
นี่นะคะ บรรยากาศนะคะ สวนยาง
ที่หมู่บ้านยูทูบเบอร์ในตำนานนะครับนี่ครับ
ช่องจันหอม Channel เจ้านะคะ
อ๋อจันหอมเคยได้ยินอยู่ครับเคยได้ยินอยู่
อ่าจันหอม Channel ค่ะคุณหลอดนะคะนะคะ
ครับยินดีรู้จักครับยินดีรู้จัก
นี่คือนะคะ พี่ก๊อกก๊อกนะคะ
น่าจะน่าจะรุ่นเดียวกันนั้นเนี่ยเกษียณแล้ว
ฮะใช่ไหม
ครับ
ช่องอะไรนะผู้หลอดครับ
ค่ะ
รุ่นเดียวกับพี่หอมนั่นแหละ
คุณหลอดน่าจะแก่กว่าหอมยังไม่ถึงหก
ครับผม
เหรอครับ
สิบ
<laughs> พี่หอมยังไม่เกษียณ
ยังไม่เกษียณนะคะ
อ๋อครับ
สวัสดีค่ะเอฟ
ครูหลอดเกษียณแล้ว
ซีค่ะนะคะแอดขึ้นใหม่นะคะ อันนี้ไม่มีเสียงนะคะเนาะ
channel เนาะแดง channel นะครับแล้วก็
มาสวัสดี
แต่
นี่ก็คือครูหลอดอ่า
ค่ะนะคะแอดขึ้นใหม่อีกช่องหนึ่งนะคะเนาะ
เสียงคำหรือ
เสียงคำครับครูหลอดเสียง
เสียงคำเนาะ
แต่ก่อนเขาเขายังไม่เป็นยูทูบเบอร์ที่เขาฝังท่อเนี่ยครูหลอดมาขอสัมภาษณ์
คำ ผมผมเคย
รอ
จำได้ไหม
สัมภาษณ์อยู่นะโอ้นึกได้แล้ว
แล้วคุณแดงเนี่ยไม่ไม่ไม่ให้สัมภาษณ์วันนั้นอ่ะ
ผมกำลังว่าจะถาม
ตอนนั้นยังทำไม่เสร็จเนาะ
<laughs> ครับ
เออ
อ่า
ใช่คือยังคุยไม่เก่ง
ผมผมมันอยู่อยู่
อ๋อเหรอ
น้ำชามาฝากลุงขอนไม้เจ้าเด้
<laughs> ตอนนี้เขาเป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวแล้ว
เอ๊ะแต่แต่ได้
อ๋อ
ย่านลุงเจ้า
คุยอยู่นะผมจำได้
ครับได้คุยอยู่ครูหลอดได้สัมภาษณ์อยู่
นี่มาพี่น้องเอฟ
ครับได้สัมภาษณ์อยู่ผมยังจำได้
ซีนี่เห็น
ก็คุยกับครูหลอดนี่แหละคนแรกเลย
คลิปเดิม
หวายนะคะ
คลิปเดิมผมยังมีอยู่นะผมจำได้
ยังมีอยู่ใช่ไหม
นี่แกงหวาย
ครับครับ อ๋อ
อันนี้หมกไก่
จำได้แล้วครับจำได้แล้ว
ใช่ไหมที่มาทำ
ก็ตั้งแต่เขาขุดท่อนี่ไงขุดวางเนี่ยครับ
อ่าอ่า ใช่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 
แล้วก็แหนมเนืองแหนมเนืองอันนี้คือเราซื้อ
ขุดใหม่ๆเลยนี่
ครับขุดใหม่ๆเลย
ตอนนั้นยัง
ซื้อมาฝากนะคะเป็นอาหารของ
มีกี่หลังหกเจ็ดแปดหลังประมาณนั้น
อ่า
ครับ
ครับครับ
คือคือค่อยสร้างมา
นี่
คนยวน
เนาะ สร้างมาแล้วก็
เรามา
อยู่ตรงนี้เลย
คนไทยเชื้อสาย
ใช่
ไปไหนไม่ได้เลย
ยวนเนาะ
แต่ผมนี่ก็มารีวิวประจำแหละเนี่ยครับนี่
มามามาทบทวน
ถือโอกาส
หมู่บ้านยูทูบเบอร์ครับของคุณแดงครับ
กันเนาะ คือเราเริ่มแต่ก่อนนะ
ครับ
แล้วก็มาเริ่มแต่รื้อ
ใช่
ครับ
แล้วก็มาตั้งตรงนี้ก็คือนะ
<laughs> นั่นแหละเขาเขาเรียกว่าตำนานไงครับ
อ่าก็คือ
อ่า
มันมีเกิดก็ต้องมีดับอะไรประมาณนี้เนาะมันเป็น
ครับ อืมครับ
อ๋อ
สัจธรรม
อ้าว
ครับ
นะครับเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถามจะมีโครงการรื้อหรือยังไง
อ่า หรือตัวไหน
เออเนี่ยเนี่ยมันไม่ยังยังไม่มี
ยังไม่มียังไม่มีเพราะว่า
อืม
เนาะก็เอาไว้ตรงนี้ก่อน
เพราะว่าเราไว้ตรงนี้ก่อนถ้าเราจะไปเที่ยวไปอะไรเราก็ไปไป
ครับ
ครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่
หาปู่หาอะไรเนาะ
อืม
แต่ตอนนี้ก็ยังดูแลอยู่ใช่ไหมครับ
อ่า ดูแลอยู่เพราะว่าเราไปไหนไม่ได้ก็ดูแลอยู่ตรงนี้เพราะว่า
ครับครับ
อ่าลุงแกก็ยังอยู่นี่อยู่เพราะว่าแกก็
อ๋อ
แกก็ต้องไปมุกดาหารอยู่เนาะ
เวลา
ครับ
มันก็ยังไม่จบ
ไอ
ครับ
เอฟ ซี หรือพี่น้องที่เดินผ่านไปผ่านมาก็
ก็มามามาให้กำลังใจลุงนี้ก็ยังเราก็ต้อนรับอยู่
ยังยังพักได้อยู่ไหม
พักได้พักได้นี่ก็ยังพักนี่
อ๋อยังมีคน
ขอนมุงขอนไม้เขาก็มาพักเมื่อคืนมาตีหนึ่งเนาะ
อ๋อ ใช่ใช่
ผมเกือบหลับแล้วตอนนั้นอ่ะ อืม
<laughs> เห็นเห็น เห็นป้าจำลองก็มาอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอเมื่อคืน
มารอไง
เออมารอผม
เออครับ
ป้าจำลองแกมารอสองวันแล้วนะ
มารอผมผมก็มาไม่ทันแก
ครับ <laughs> มารอขอนไม้อะ
อ่า
เออมารอขอนไม้
มารอขอนไม้สองวันแล้วแก
อัน
อืม
ก็เป๋กลับไปทั้งสองวัน
อันนี้ขอนไม้เนาะ
ครับ
ครับขอนไม้
ครับ
เนาะ
อืมครับ
Channel ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอนไม้จะได้ครับ
นี่แหละที่เมื่อคืนเนี่ยที่ผมไปหา
ที่บอกว่าจาก เมืองเลยใช่ไหม
ครับ
ครับมาจากเมืองเลยภูกระดึงครับ
อ๋อจากภูกระดึงเมืองเลย
อันนี้บ้านอยู่เมืองเลยหรือว่าอะไร
อยู่ภูกระดึงครับ
นี่แหละครับคือบรรยากาศ
ครับ
อยู่บนเขาเลย
ยูทูบเบอร์นะครับที่หมู่บ้านยูทูบเบอร์นะครับสวนยางข้างบ้านลุงพลนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก๊อกก๊อกนิวดีใจมากๆที่ได้ มาบ้านลุงพลอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่จะได้มากกอกนะครับต่อไปก็คงจะได้ไปที่ จำปาดงนะครับวานอนนิวาสสกลนครนะครับก็จะไปเที่ยวไปเยี่ยมไปยาม พี่น้องทาง โน้นนะครับต่อไปความเจริญก็น่าจะเกิดที่โน่นนะครับเหมือนที่นี่เมื่อก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ
แยกแยกโซนแยกโซนครับ